ต้มไข่ด้วยหม้อ กว่าน้ำจะเดือด กว่าไข่จะสุก แถมไข่แตกอีก ถ้าเหนื่อยขนาดนี้จะใช้วิธีเดิมๆทำไมฮะ จัดไปกับเครื่องต้มไข่เครื่องนี้เลยครับ ที่ตัวเครื่องนึ่งชั้นล่างเป็นช่องใส่น้ำสำหรับการนึ่ง มีช่องวางของ2ชั้นที่สามารถประกอบได้ง่ายๆแบบนี้ สามารถวางไข่ได้สูงสุดถึง 14 ฟอง มาพร้อมฝาปิด มีปุ่มเปิดปิดควบคุมการใช้งาน นอกจากไข่แล้วยังสามารถทำอาหารประเภทนึ่งได้อีกเพียบ เช่น ซาลาเปา ขนมจีบ ไข่ตุ๋น ผักนึ่ง ตัดไฟเมื่ออุณหภูมิสูง ปลอดภัยและไว้ใจได้ยิ่งขึ้นครับ สรุปความดีงาม Shopee ว่าดีครับ ประหยัดเวลาในการต้มไข่ ทำความสะอาดง่าย ทำได้จำนวนเยอะ ไม่ต้องทำซ้ำหลายที ส่วนข้อสังเกตก็คือ อย่าปล่อยให้น้ำแห้งเพราะอาจเกิดคราบตะกอนได้ครับ ใครอยากได้ไปใช้ กดซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเราเลยครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel Shopee Thailand ของเราไปด้วยนะ EP หน้าเราจะมารีวิวอะไร รอติดตามได้เลยครับ